อดีตนายกพูดเรื่องมทกลางงานใหญ่ อนุทินสวนทันควัน สสบุรีรัมย์ก็มา เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการการเมืองและสังคมบ้านเราเลยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยอดีตนายกทักษิณชินวัตรท่านก็ได้ไปปรากฏตัวในงานใหญ่เลยครับ ชื่อว่า Splash Soft Power Forum สองพันยี่สิบห้า ซึ่งงานนี้จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องกับการผลักดัน นโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรานี่แหละครับ บรรยากาศในงานดูคึกคักมากเลยนะครับ เพราะท่านอดีตนายกทักษิณก็ไปพร้อมกับลูกสาวคนเก่งของเราด้วยนั่นก็คือ คุณแพทองธารชินวัตรที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งทั้งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเลยนะครับ คือถ้าจะบอกว่าคุณแพทองธารเนี่ยเป็นเหมือนแม่บ้านแม่งานใหญ่ของงานนี้ก็คงไม่ผิดนักนะครับ เพราะท่านเองก็ไปเปิดงานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ส่วนคุณทักษิณเองก็มาร่วมโชว์วิสัยทัศน์ในวันนี้ครับ
ฟังดูเหมือนเป็นงานที่สำคัญมาก ๆสำหรับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเลยนะคะ แล้วคุณทักษิณท่านไปพูดในหัวข้ออะไรบ้างคะ แล้วมีใจความสำคัญยังไงบ้างคะ
คุณทักษิณท่านขึ้นเวทีโชว์วิสัยทัศน์ในหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ ชื่อว่า Crafting the Future from โอ ที โอ พี to ที เอช Works and Beyond นะครับ คือท่านเล่าย้อนไปถึงจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยที่ท่านก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ที่ตอนนั้นมีสโลแกนติดหูประชาชนมากๆ อย่างคิดใหม่ทำใหม่ ตาดูดาวเท้าติดดิน ท่านบอกว่าปรัชญาตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ และตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่เราต้องรีบเร่งผลักดันให้สินค้าและงานสร้างสรรค์แบบของไทยเรานี่แหละครับ สามารถสร้างรายได้สร้างเงินได้จริงจัง เพื่ออะไรทราบไหมครับ
เพื่ออะไรคะ
ท่านบอกว่าเพื่อตอบโจทย์เด็กๆ รุ่นใหม่ใน Gen Z นี่แหละครับ เพราะท่านมองว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความห่วงใยสถานะทางการเงินของตัวเองค่อนข้างมากนะครับ ถ้างานหรืออาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นไทยเหล่านี้ มันไม่สามารถทำเงินให้เขาได้เนี่ยเขาก็อาจจะทิ้งไปได้ง่าย ๆ เลยนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้ามันสามารถทำเงินได้จริงจังนะเขาก็จะอยู่กับงานเหล่านี้ได้ยาวๆ ได้ยึดเป็นอาชีพได้ ดังนั้นท่านจึงเน้นย้ำเลยว่าตอนนี้เราต้องเร่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวโดยเร็ว ให้ประชาชนสามารถซื้อขายจับจ่ายใช้สอยกันได้อย่างคึกคักครับ เพื่อให้งานอย่างโอท็อปหรือสินค้าไทยอื่นๆเนี่ยมันเดินหน้าไปได้ สามารถต่อยอดและขายได้จริงจัง แล้วคนรุ่นใหม่เขาก็จะกลับมาให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้นครับ
ฟังดูเป็นวิสัยทัศน์ที่มุ่งหวังให้คนรุ่นใหม่หันมาสนใจและสร้างรายได้จากความเป็นไทยมากขึ้นนะคะ แต่เหมือนว่าจะมีประเด็นที่สร้างความแปลกใจหรือความกังขาเกิดขึ้นในงานนี้ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าคุณทักษิณท่านพูดถึงกระทรวงมหาดไทยด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือช่วงหนึ่งของการกล่าวชูวิสัยทัศน์ของคุณทักษิณนี่แหละครับ ท่านไม่พูดถึงกระทรวงมหาดไทย แล้วก็มีถ้อยคำที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยนะครับ ท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะครับ คือท่านเน้นย้ำว่าวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่การเอาจริงเอาจัง ถ้าภาครัฐเอาจริงเอาจังข้าราชการก็ต้องร่วมมือครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเน้นชื่อกระทรวงมหาดไทยเลยว่า ซึ่งไม่ค่อยร่วมมือมา ตอนนี้แหละ กระทรวงมหาดไทยจะต้องร่วมมือเต็มที่ครับ
โอ้โห คำพูดค่อนข้างแรงเลยนะคะทำไมคุณทักษิณถึงชี้เป้าไปที่กระทรวงมหาดไทยเป็นพิเศษคะ มันมีความสำคัญยังไง
คุณทักษิณท่านให้เหตุผลไว้ชัดเจนเลยครับว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยแหละครับเป็นตัวสำคัญเป็นกลไกสำคัญ ที่จะนำนโยบายต่างๆ ไปสู่พี่น้องประชาชนได้โดยตรงเพราะอะไรครับ เพราะว่ากลไกของกระทรวงมหาดไทยก็คือ ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มคนเหล่านี้เลยครับที่อยู่ใกล้ชิดกับชาวบ้านมากที่สุด อยู่ติดกับชาวบ้าน ถ้าคนเหล่านี้ให้ความร่วมมือเต็มที่เมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ ท่านเปรียบเทียบว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สิ่งของ แต่เป็น movement หรือว่าการเคลื่อนไหวนะครับ และเมื่อมันเป็น movement เนี่ยมันจะไม่ move เลย ถ้าไม่มีคนช่วย move และคนช่วย move ที่สำคัญ กลไกที่สำคัญที่สุดก็คือ กระทรวงมหาดไทยนี่แหละครับที่ต้องร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมท่านถึงให้ความสำคัญกับกระทรวงมหาดไทยขนาดนั้น เพราะเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดจริง ๆ แต่ท่านมีพูดถึงปัญหาอื่น ๆ ที่เป็นอุปสรรคต่อการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้วยไหมคะ
มีครับท่านยังมองไปถึงภาพรวมของประเทศด้วยนะครับ ท่านเห็นว่าความไม่สามัคคีกัน และความอิจฉาริษยาเนี่ยแหละครับเป็นปัญหาใหญ่มากๆของประเทศไทยเราในตอนนี้เลยนะครับ ท่านบอกว่าถ้าเราไม่มีปัญหาเหล่านี้เลยนะแล้วทุกคนต่างเกื้อกูลกันเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยแหละครับคือพลังมหาศาลที่มันจะยิ่งใหญ่กว่า power ทั่วไปซะอีก เพราะอะไรครับเพราะนิสัยคนไทยเราโดยเนื้อแท้แล้วเนี่ยเรามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์มีวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่แล้วครับ
ถ้าไม่มีเรื่องความขัดแย้งความอิจฉาเข้ามาเกี่ยวข้องซอฟต์พาวเวอร์ก็คงไปได้ไกลกว่านี้เยอะเลยนะคะ ว่าแต่ในระหว่างที่ท่านคุณทักษิณกล่าวอยู่เนี่ย มีจังหวะที่ต้องมีการเบรก หรือว่ามีการพูดแทรกขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าคุณทักษิณท่านพูดถึงคุณแพทองธารลูกสาวของท่าน ที่เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมด้วยพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยคุณหมอเลียบนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีที่เป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเนี่ยท่านก็ต้องออกมาเบรกคุณทักษิณขึ้นมากลางคันเลยนะคะ
เบรกเรื่องอะไรครับ คุณหมอเลียบท่านก็คงเกรงใจนะครับ ท่านบอกว่า ตอนนี้ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ คือคงกลัวว่าการพูดถึงในลักษณะนั้น อาจจะไปขัดกับเรื่องข้อกฎหมาย หรืออาจจะนำไปสู่ประเด็นที่ว่าให้ท่านนายกแพทองธารเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ เพราะนี่ถือว่าเป็นงานแรก ๆ ที่ท่านมาร่วมงานด้วย
เข้าใจเลยค่ะ คงไม่อยากให้มีประเด็นอะไรตามมาที่อาจจะส่งผลกระทบกับการทำงานของท่านนายกใช่ไหมคะ ทีนี้จากเรื่องที่คุณทักษิณพาดพิง กระทรวงมหาดไทยว่าไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย ทางอดีตเจ้ากระทรวงเองท่านก็ออกมาโต้ตอบเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยอดีตเจ้ากระทรวงที่ถูกพาดพิงโดยตรงก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูล ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์โต้ตอบทันควันเลยนะครับแต่เป็นการให้สัมภาษณ์กันคนละช่วงเวลาเพราะว่าคุณอนุทินท่านพูดถึงเรื่องประเด็นที่สำคัญมากเลยครับคือเรื่องการโยกย้ายข้าราชการระดับบิ๊กในกระทรวงมหาดไทยนะครับอย่างน้อยสองกรมเลยนะครับ
ท่านอนุทินว่ายังไงบ้างคะ แล้วเกี่ยวกับการโยกย้ายยังไง
คุณอนุทินท่านบอกเลยครับว่าการโยกย้ายครั้งนี้นี่ไม่มีความเป็นธรรมเลยนะครับเพราะทั้งสองท่านที่ถูกโยกย้ายไปเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีมาตลอดนะครับท่านเอ่ยชื่อเลยนะครับคือคุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมและคุณนฤชาโคสาศิวิไลนะครับ
แล้วท่านอนุทินยืนยันเลยใช่ไหมคะว่าสองท่านนี้ทำงานดีจริง
ท่านยืนยันหนักแน่นเลยนะครับแม้ว่าท่านจะบอกว่าคำสั่งโยกย้ายทั้งสองท่านนี้เนี่ยเป็นอำนาจของรัฐมนตรีตนเองไม่สามารถก้าวก่ายได้แม้จะบอกว่าเป็นยุคใครยุคมันก็ตามนะครับแต่ท่านก็ยังยืนยันว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยผลงานดีครับและท่านก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะครับว่าไม่ใช่เด็กจากบุรีรัมย์อย่างที่หลายคนพยายามจะพูดถึงนะครับท่านยืนยันว่าบุคคลเหล่านี้คือข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยที่ปฏิบัติหน้าที่โดยความทุ่มเทซื่อสัตย์สุจริตครับ
แต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทั้งสองท่านนี้มีเส้นทางราชการที่ไปเกี่ยวข้องกับจังหวัดบุรีรัมย์จริงๆใช่ไหมคะ
ครับคือถ้าดูจากประวัติที่หลายคนหยิบยกมาเนี่ยทั้งคุณชัยวัฒน์เชื่อนโกสุมและคุณนฤชาโคสาศิวิไลเนี่ยล้วนมีเส้นทางราชการที่ไปเกี่ยวพันกับจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งคู่เลยนะครับทั้งสองคนเคยเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์มาแล้วด้วยทั้งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกที่อาจจะมีคนมองว่านี่เป็นการโยกย้ายทางการเมืองและจะเป็นล็อตแรกๆที่ทางกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่นายกรักษาการอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยเข้ามาดูแลเนี่ยเห็นว่ามันไม่ถูกต้องก็ได้ครับ
แล้วที่น่าเห็นใจคืออะไรคะ
ที่น่าเห็นใจก็คือทั้งสองท่านนี้เนี่ยเหลือเวลาอายุราชการอีกแค่ประมาณสองเดือนเท่านั้นเองนะครับอย่างคุณชัยวัฒน์เนี่ยก็ยังถูกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการเลยนะครับ
แล้วทางพรรคภูมิใจไทยที่รู้สึกว่าแบบนี้มันเกินไป มีการออกมาพูดอะไรในสภาไหมคะ
มีครับวันนี้ทางพรรคภูมิใจไทยเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นธรรมจริงๆนะครับสสของพรรคภูมิใจไทยเองก็มีการพูดในสภาด้วยนะครับนั่นก็คือคุณสนองเทพเสนาอัศรานรงค์สสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยครับท่านได้ขอหารือตั้งแต่ช่วงต้นการประชุมสภาเลยนะครับฝากไปทิ้งคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับ
ท่านสสสนองเทพฝากอะไรไปถึงคุณภูมิธรรมบ้างคะ
ท่านฝากบอกว่าการจะแต่งตั้งโยกใจอยากให้มีจิตใจที่เป็นธรรมและมีจิตใจที่เป็นมนุษย์บ้างนะครับอย่ามัวคิดล้างแค้นเลยครับท่านเน้นย้ำประโยคนี้เลยนะครับและท่านยังระบุชื่อเลยว่าอธิบดีกรมการปกครองและอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทั้งสองท่านที่ถูกย้ายไปภายในอาทิตย์เดียวเนี่ยเป็นเพราะมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ใช่ไหมคือท่านตั้งคำถามเลยนะครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการตั้งข้อสังเกตว่าการโยกย้ายครั้งนี้มีนัยยะทางการเมืองแอบแฝงเลยนะคะ
ถูกต้องครับท่านสสยังทิ้งท้ายประเด็นไว้ด้วยนะครับว่าถ้าคุณภูมิธรรมคิดจะย้ายคนที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลแต่งตั้งเอาไว้เนี่ยท่านจะต้องย้ายผู้ว่าทุกจังหวัดย้ายนายอำเภอทุกอำเภอเลยนะครับซึ่งท่านมองว่าการทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้คุณภูมิธรรมเสียเวลาไม่มีเวลาไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเลยนะครับ
แล้วมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ เกี่ยวกับอธิบดีกรมการปกครองที่ถูกย้ายไหมคะ
มีครับท่านสสยังเน้นไปที่อธิบดีกรมการปกครองอีกด้วยนะครับ ท่านบอกว่าอธิบดีท่านนี้เหลือเวลาอีกแค่ สอง เดือนก็จะเกษียณแล้วนะครับ คือจะเกษียณในเดือนกันยายนนี้แล้ว และท่านยังยกผลงานเลยนะครับว่าในวันที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งอธิบดีการปกครองวันแรกเนี่ยท่านได้นำกำลังไปทลายบ่อนพนันแถวสายไหม จับนักพนันได้จำนวนมาก ท่านสสสนองเทพตั้งคำถามชัดเจนเลยนะครับว่าอะไรที่เขาไม่รับสนองนโยบายของท่านครับ คือท่านอยากให้คนภูมิธรรมมีจิตใจที่เป็นธรรมและมีจิตใจที่เป็นมนุษย์บ้างครับ
เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและมีหลายมุมมองจริงค่ะ ดูเหมือนว่าความขัดแย้งเรื่องการทำงานของกระทรวงมหาดไทย ที่คุณทักษิณพูดถึง กับเรื่องการโยกย้ายข้าราชการที่คุณอนุทินและสสพรรคภูมิใจไทยมองว่าไม่เป็นธรรมเนี่ย มันเชื่อมโยงกันอยู่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจของคนทำงานได้เลยทีเดียว
ใช่ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดทางการเมืองที่ยังคงมีอยู่เบื้องหลังการบริหารราชการเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการทำงานของกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งครับ แต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจ การร่วมมือกัน และที่สำคัญคือความเป็นธรรมในการบริหารบุคลากรภาครัฐด้วยครับ ถ้าข้าราชการที่ทำงานดีต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ใกล้เกษียณ มันก็บั่นทอนกำลังใจคนทำงานดีๆ ได้ไม่น้อยเลยนะครับ และเมื่อเกิดประเด็นเรื่องความร่วมมือการโยกย้ายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย นโยบายสำคัญอย่างซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องการการขับเคลื่อนจากทุกภาคส่วน ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปด้วยได้นะครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วผู้ที่จะได้รับผลกระทบก็คือประชาชนทั่วไป